ไทยตอนบนอากาศเย็นลงก่อนกลับมาร้อน ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า มีนาคม กรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่าวันนี้มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ทำให้อุณหภูมิลดลงกับมีลมแรงแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ในภาคเหนือขณะที่ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้นส่งผลให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งโดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรและสูงกว่า สาม เมตรในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองส่วนอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรและในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า มีนาคมมวลอากาศเย็นจะอ่อนกำลังลงทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้นกับมีอากาศร้อนสำหรับภาคใต้มีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะทางตอนล่างส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังอ่อนลงเช่นกัน